เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยวิวดีท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ วิวภูเขาทะเลหมอกครับบรรยากาศดีมากเลย มีดาดฟ้าไปนั่งเล่นรับลมชมวิวกันได้ รอบๆก็มีพื้นที่เหลือรอบบ้านครับ ต้นไม้เยอะ อากาศดีร่มรื่น ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ทานกันได้สบาย อยู่ในแหล่งชุมชนครับ เดินทางเข้าออกสะดวก น้ำไฟสะดวกใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า บนพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา กับราคาเบาๆครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท บ้านเดี่ยวครับ พร้อมที่ดิน ห้าสิบ ตารางวา ห้าแสนห้าหมื่น บาท ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดี ราคาถูกเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ หลังนี้อยู่สันทรายจังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางสะดวกครับ เข้ามาจากถนนเลียบคลองชล เจ็ดร้อย ห่างจากถนนเชียงใหม่พร้าว หนึ่ง กิโลครับ ห่างจากตลาดเจดี หนึ่งจุดเก้า กิโล ใกล้โลตัส เซเว่น ธนาคาร ตู้ เอ ที เอ็ม โรงเรียน สถานีตำรวจครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกหลายแห่งเลย ทำเลดี ราคาไม่แพง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม จะนัดดูที่ดูบ้านติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ